เดือนนี้เป็นเดือนดีเดือนบารมีเงินแสนเงินล้านลัคนาราศีพิจิกโศกราบความมั่งคั่งล่ำรวยความสุขดีบารมีของพวกท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกทาเาวสุวรรณโนหลวงพ่อมหาศีลาเกจิซื่อดังได้ทำนายทายทักและให้โศกให้ลาบ แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกให้ตัวของพวกท่านนั้นตั้งใจฟังให้ดีๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมีให้ตัวของพวกท่านและให้ตัวของคนที่ท่านรักนั้นได้มีดวงสตามหาเงินแสนเงินล้านดวงสตามหารวยแต่ก่อนจะไปติดตามรับสมแะรัละลฟังการทำนายโชคสตาบารมีในครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนและกดติดตามช่อง12ราศีสวัสดี คนที่มีบุญญาบารมีเศรษฐีทุกๆท่านถ้าเข้ามาแล้วขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยเพราะซองสิบสองราศีบารมีเงินแสนเงินล้านนั้นจะมาเผยแพร่เคล็ดลับวิธีการ ทำให้ดวงสตาวาสนาของพวกท่านนั้นมีแต่โชกแต่ลาบมีความมั่งคั่งร่ำรวยโชกดีตลอดการและตลอดไปอย่างแน่นอนดวงสตาวาสนาของท่านนั้นไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตามในปีพศ2567นี้โชกลาบบารมี เงินแสนเงินล้านจะลังไหลเข้ามาตัวของท่านแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอนไม่ว่าตัวของท่านจะทำธุรกิจการค้าขายหรือทำอะไรก็ตาม ผู้คนให้ความเคารพนับถือและให้การสนับสนุนตัวของท่านแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอนจนตัวของท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามนี่คือบุญญาบารมีแต่ซาตปางกรในดนบรรดาลให้ตัวของพวกท่านนั้นที่เกิดในลัคนาราศีนี้ มีดวงมหาเฮงมหาโซคมีดวงมหาเฮงโภคาซับไม่ว่าตัวของท่านจะพบเจออะไรก็ตามไม่ใส่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุพกรรมเก่าในโดนบันดาลให้ตัวของท่านนั้นได้พบเจอไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือสิ่งที่ดีที่หลังไหลเข้ามาในชีวิตของท่านใครก็ตามที่ได้มาเห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนแต่เป็นกรรมเก่า บุญมาวาสนาได้ส่งผลอย่างแน่นอนฉะนั้นแล้วในด้านการเงินของท่านในปี66ตัวของท่านนั้นผ่านอะไรมาเยอะแต่ในปีพศ2 5 6 7นี้โศกราบดวงสตามหาเหงมหาโชคมหาโพกทรัพย์นั้นได้บังเกิดขึ้นแล้วให้ตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตั้งใจฟังให้ดีๆและระนึกเอาสิ่งที่ท่านอยากได้สิ่งที่ท่านต้องการโศกราบบารมีเงินแสนเงินล้านนั้นจะลังไหลเข้ามาตัวของท่านจนตัวของท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามในปีห6นั้นตัวของท่านจะพบกับความทุกข์ยากลำบากแต่อย่างไรก็ตามในปี67นี้ตัวของท่านก็ผ่านมันมาได้และจะมีแต่โชคแต่ลาบบารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปลูกปักรักษาตัวของท่านอย่างแน่นอนด้านสุขภาพตัวของท่านนั้นอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยสะนั้นแล้วจงรักษาสุขภาพของท่านให้ดีๆ ไม่ว่าตัวของท่านจะมีเงินแสนเงินล้านแต่ถ้าสุขภาพร่างกายของท่านนั้นไม่แข็งแรงแน่นอนมีเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่สำคัญสะนั้นแล้วจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองดูแลสุขภาพร่างกายของท่านนั้นให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรก็ตาม จะคิดอะไรก็ตามสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดฉะนั้นแล้วถ้าได้เห็นคลิปนี้ถือว่าโชคว่าลาบบารมีของท่านนั้นแก่กล้าและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างดวนดวนท่าตัวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีนี้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของท่านจีบจับอารอตเตอรี่สักสองใบาสามใบเพราะรางวันใหญ่รางวันที่หนึ่งอาจจะเป็นตัวของท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองอย่างแน่นอนด้านโซกลาบด้านความรักความเมตตานั้นไม่ว่าตัวของท่านจะไปทางทิศไหนก็ตามก็จะมีคนรักคนเมตตา คนอบอ้อมอารีตัวของท่านแบบไม่ขาดสายถ้าตัวของท่านทำธุรกิจค้าขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ผู้คนก็ให้ความสนับสนุนตัวของท่านแบบไม่ขาดสายเส้นกันฉะนั้นแล้วตัวของท่านในปีนี้คือดวงมหาเฮงมหาโชคมหาห่งโภคทรัพย์นั้นได้บังเกิดขึ้นแล้ว จงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองและสาธุการเอาโชคเอาลาบเอาบารมีเงินแสนเงินล้านนี้ให้ดีๆเพราะโชคเพราลาบไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆสะนนั้นแล้วจงตั้งใจโฟกัสจดจอ่อต่อหน้าที่การงานและดูแลสุขภาพของท่านให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาบารมีความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น จึงจะบังเกิดแก่ตัวของท่านอย่างไรก็ตามใครที่ได้มาเห็นคลิปนี้ให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่าสาธุขอบุญญาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา คุ้มครองโดนบันดาลให้ตัวครองข้าพเจ้านั้นมีเงินแสนเงินล้านเงินโกรธไม่ว่าจะคิดอะไรจะทำอะไรก็ตามขอให้สำเร็จผลในปีพศ2567นี้แล้วตัวครองพวกท่านก็จะมีเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอนด้านความรักความเมตตาตัวครองท่านจะมีคนรัก คนเมตตาหรือจะมีคู่ครองมีคู่ชีวิตที่คอยซับพอร์ตตัวของท่านสะนั้นแล้วถ้าตัวของท่านพบเจอ ผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นแบบนี้ให้ตัวของท่านนั้นรักษาเขาไว้ให้ได้ดีเพราะคนคนนั้นจะคอยซับพอร์ตตัวของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดเวลาไม่ว่าตัวของท่านจะพบกับอุปสรรคบัญหาอะไรก็ตามตัวของพวกท่านไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็จะจับมือกันไป คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันสันัันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานด้านสุขภาพด้านบารมีเงินแสนเงินล้านอุอาสะามหาเฮงมหาโชคจะหลังไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมืออย่างแน่นอนสะนั้นแล้วพ่อหมอเองขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยเพราะตัวของท่านนั้นมีบารมีเงินแสนเงินล้านราหูได้เคลื่อนย้ายราศีได้ เพื่อนทัพเป็นดวงมหาเฮงมหาโชกมหาเฮงโพคซับแล้วขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายโชคชะตาบารมีเงินแสนเงินล้านแบบนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีแบบนี้ขอให้พวกท่านได้จับเงินแสนเงินล้านทุกท่านทุกตนทุกคนด้วยเถิด